ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วตอนนี้ไปก็ขอได้โปรดสดับเรื่องราวค้มพมีหารสีสำหรับการเจริญประธานกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขพาได้โปรดจงอย่าทิ้งอารมณ์ข้ออนาปาุสติกรรมฐานหรือว่าคำภาวนาใดๆที่สามารถทำกำลังใจของท่านให้พ้นจากความพุ่งสร้างของจิตหมายความว่าจิตอารมณ์อื่นเข้ามาคิดแทนการฝึกสมาธิยมม่อมมีประโยชน์กำลัง ในการที่ใช้กำลังจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิเมื่อจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยือกเย็นปัญญาก็เกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการเจริญพระกรรมฐานที่ทำกันได้ดีก็เพราะว่าหนึ่งถ้าจิตต้องการคิด เราก็หาทางคิดในขอบเขตในวงการของกรรมฐานบทน,นั้นๆเต้นว่าจิตสั้นออกไปกำลังใจคุมไม่อยู่อย่านี้องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำให้ทิ้งอารมณ์คิดเสียหันมาจับอานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้ากำลังจิตเป็นสุขทรงตัวดีที่เรียกกันว่าเอกคตารมมีอารมณ์สบายใจไม่สอดสายไปหายอย่างอื่นก็หันเข้าไปใช้การพิจารณาใหม่พราทำกรรมแบบนี้ผลดีจึงเกิดถ้าหากว่าทำกันประเภททรงเดชมันก็ใช้อะไรไม่ได้ให้บริการหนึ่งอารมณ์สมาธิก็ดี อารมณ์คิดก็ดีคิดหมายว่าต้องคิดอยู่ในขอบเขตของวงการกรรมฐานที่เราต้องการก็จงอย่ามีแต่เฉพาะเวลาที่เราใช้อารมณ์สงัดหรือว่าเวลาสงัดที่เช่นตั้งเวลาไว,ว้ว่าเวลาสองทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างถ้าใช้เฉพาะเวลาอย่างนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีผล กำลังใจของเราที่เรียกกันว่าสมาธิคือการทรงกำลังจิตให้มันคิดอยู่ในรองในขอบเขตของกรรมฐานที่เราต้องการว่าการตามปกติก็คือทั้งวันถ้าจิตเรามีงานอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไปจิตว่างจากงานนั้นมาอไรก็หันเข้ามาเจียจับอารมณ์ของกรรมฐานอย่างนี้ ทั้งสมถะและวิปัสสนาจะมีผลกับท่านโดยรวดเร็วและก็เกินคาดอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทใชอารมณ์ฝึกมโนมยิทธิก็ดีฝึกที่ยปคุยานก็ดีที่ได้ยากในกำหมายความว่าทิ้งอารมณ์คือไม่ทรงอารมณ์ไว้นี่อย่างหนึง่งและรรยการดีสองเวลาที่กระทำ ตั้งใจคิดอยากจะเห็นคิดอยากจะไปเกินไปจัดว่าเป็นอุทจฉาในนิวรณ์ห้าประการอย่างนี้ไม่ได้ผลเขาต้องใช้คำภาวนาให้จิตมันทรงตัวถ้าจิตทรงตัวมีอารมณ์เป็นสมาธิสมาธิสุดเกิดขึ้นเมื่อไรจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์เมื่อนั้นถ้าต้องการทิพย์จักยาน พอเข้าถึงอุปจาระสมาธิชั้นสูงอันดับสูงใกล้จะถึงปฐมฌานผลก็เกิดถ้าต้องการมโนวิธิถ้าจิตทรงสมาธิถึงฌานสี่เมื่อไรผลก็เกิดผลจะเกิดแล้วไม่เกิดมันอยู่ตรงนี้ถ้าวันทั้งวันเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นผลมันจึงจะเกิดไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเวลากันเฉพาะเวลาฝึก เฉพาะเวลาฝึกเราถึงจะใช้อารมณ์นั้นอย่างนี้นานหน่อยที่ได้เร็วก็หมายความว่าต้องเป็นคนเคยที่ได้มาแต่ในการก่อนท่นี้มาสำหรับวันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องพรหมิหารสี่คือมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตเออนโยนไม่ชา้าที่เสียใครอุเบกขาวางเฉย วันนี้เห็นจะเป็นการครบคุณของพระอนาคามีความจริงท่านงหลายที่ทรงพรมิหานสี่เริ่มมาตั้งแต่ต้นต้องก็ตั้งชนในระดับนี้การทรงพรมิหานสี่ของท่านทรงตัวกวา่าจะมาถึงพระอริยเจ้าขันโสดาบันนั่นพรมิหานสี่มันต้องดีแล้ว พาอะไรเพราะว่าถ้าไม่ดีเป็นพระโสดาบันไม่ได้แต่ว่าคนที่ทรงพรหมิหารสีถ้ามีความจริงจังเขาก็คิดว่าเริ่มต้นขั้นปฐมของพรหมิหารสี่ควรเป็นประโสดาบันไม่ใช่ชาญโลกีมีการเจริญพปะนกรรมฐานต้องรู้จุดคือต้องรู้จุดที่เราจะต้องลง ไม่ใช่เป็นนักบินที่ไม่รู้จักสนามบินที่จะลงถ้าไม่รู้จักสนามบินลงไม่ช้าน้ามันหมดตกก็มาตายเยียงกำนักเจริญพระกรรมฐา,านทั้งหลายหายจุดไม่ได้ก็ว่าก,กันเรื่อยไปคุยกันที่เรื่องนั่งนานภาวนานานเดินนานยืนนอนยืนนานนั่งนาน,น,านเอานานๆเขาว่ากันไม่มีอะไรเป็นผล ผลมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์หรือที่จิตทรงตัวคือผลจริงๆที่เราต้องการก็คือพระความเป็นพระอริยเจ้าอย่างเลวที่สุดเราควรจะเป็นพระโสดาบันนี่ผมพูดตามความต้องการของพระพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดเราต้องการความเป็นพระอรหรันต ที่นั้นหากว่าท่านผู้ตั้งใจทรงพรมิหารสี่อย่าลืมนะครับว่านักปฏิบัติไม่ว่าปฏิบัติทางโลกทางธรรมชั้นต่ำชั้นสูงถ้าขาดอิธิบาทสี่ก็ไม่มีทางมีผลอิธิบาทสี่คือฉันทะมีความพอใจในอารมณ์ที่เราต้องการ คือในกรรมฐานอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราต้องการพอใจคือจิตนึกถึงอยู่เสมอเหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวที่เริ่มรักกันก็นั่งนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็นึกอยู่ถึงกันได้เสมอนี่ฉันทะชันทะความพอใจบริการดีสองวิทยะความเพียร ในเมื่อไม่มั่นใจว่าเขาจะรักเราแน่เราต้องเพียรทําทุกอย่างเพื่อเขารักถ้าอยู่ไกลแสงไกลเรือการใดก็ตามก็ต้องเพียรเข้าถึงกันให้ได้ข้อนี้ฉันใดการเจริญไปกรรมฐานก็เหมือนกันเพราะกําลังใจเรากลับจากอารมณ์แห่งความชั่วมาเป็นอารมณ์ของความดีมันก็ต้องต่อสู้เมื่ไอไหความชั่วมันเข้ามาครองจิตเดู่วก่อน เราจะความดีเข้ามาครองเมื่อภายหลังผู้ครองก่อนก็ต้องประกาศสงครามกันเราก็ต้องใช้ความพยายามห้าหันตัวร้ายที่ครองในจิตใจของเราให้พินาศไปให้ได้นี่เป็นความเพียรเราจะไม่ยอมแพ้วันนี้แพ้พรนี้สู้ใหม่เวลาแพ้นี้แพ้เวลาหน้าสู้ใหม่ คำว่าแพ้ไหมายของการทรงกําลังใจมันทรงไม่อยู่แพ้แพ้ก็เลิกสร้างเกินไปก็เลิกมารมสบายตั้งท่าว่ากันใหม่อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเราก็ชนะสามจิตตะเอาใจจดจ่ออยู่ในอารมณ์นั้นตลอดเวลาที่ตื่นอยู่เห็นไหมนะ สี่วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาค่คยวรว่าการปฏิบัติการใช้อารมณ์แบบนี้ถูกต้องตามคําแนะนําของครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแล้วหรือยังถ้าไม่ถูกต้องตามนั้น,สนแสดงว่าใช้ไม่ได้ต้องใช้หลักสี่เรืการนี้คุมใจอยู่ตลอดเวลา ความจริงที่จะพูดไปทำไม่ยากไหมผมไม่เห็นยากเลยถ้าเราเป็นคนเอาจริงที่อย่างไม่มีอะไรจะยากไอ้คําว่ายากนี่ก็หมายความว่าจิตกำลังใจไม่มีความจริงหาจริงไม่ได้สักแต่ว,ว่าทำาผล่โปลๆโล่มีเป็นประเภทศรัทธาหัวเต่าฝุเข้าฝุลออก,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 กแบบนี้มันไม่ได้ทำศาสนาเข้าเสื่อมเสี้ว้วย เอ่อต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงการเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตอ่อนโยนมุ้มเบกขวาวางเฉยตัวนี้ถ้ามีจริงจริงๆจ,งจงเป็นกำลังของชาญทรงตัวและจิตน้อมเข้าถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เริ่มต้นก็เป็นประโสดากับสิกาคา ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องของพระนาคามีได้กล่าวมาแล้วว่าเราควรจะมีความรักในจิตใจของเราว่าจงอย่ามัวเมาในกามคุณห้าด้วยการมัวเมาในกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้สร้างความสุข มันเป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่เขาแต่งงานกันนะเห็นไหมว่าเขาทะเลาะกันมีบ้านเรือเล่าเวลาก่อนที่จะแต่งงานกันเลือกแล้วเลือกอีกสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแม้เลือกกันจำจี้จำชัยเลือกน้อยเลือกใหญ่สืบสาวเราเรื่องสืบตกะกูลกันไม่หวัดไม่ไหวพอแต่งงานกันไม่เทไรทะเลาะก,กันแล้ว ็นความทุกข์ทั้งหลายอย่างอื่นมันก็ติดตามเข้ามามีความสวยความช่าง่าพาเผยที่ต้องการในระดับแรกในที่สุดความเศร้าหมองม่เกิดทุดโสมลงไปทุกวันทุกวันดูคนที่ก็แต่งงานผ่านในระยะเวลามาประมาณยี่สิบปีแล้วไปขอดูรูปถ่ายที่ก็ถ่ายเมื่อวันแต่งงานเนี่ยมันคล้ายคลึงกันไหม ดีไม่ดีเราอาจจะจําไม่ได้คิดว่าผีหลอกซึ่งก็ได้มันสุดโรมขนาดนั้นมีลูกมีเต้าออกมามันมีความสุขหรือความทุกข์แบกภาระเรื่องการลูกอย่างหนักในที่สุดต่างคนต่างตายแล้วร่างกายของคนที่เรารักมันสกปรกหรือว่ามันสะอาดตอนนี้ต้องเรารักจิตของเรารักเราเรียกว่าเรารักตัวเราคือจิต คิดว่าอารมณ์อย่างนี้อาการอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เราแสวงหาความสุขทำไมจึงจะก้าวเข้าไปสู่ในกฎของการมคุณมันดึงชาวบ้านในเขาทุกข์ยากทําบากต้องพัดพราจากกันปิเอโตชายเตโสโกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก พอพลัดพากจากกันตามกฎคุธ้ธรรมดาเท่าน,นั้นร้องให้ก็งองแงทําไมจึงไม่คิดว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายญาติผู้ใหญ่คนอื่นเขาตายให้ดูทําไมจึงไม่มองไม่คิดว่าอคนที่เรารักของที่เรารักมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเพราะจากกันหน่อยตามกฎธรรมดาก็ร้องให้อันนี้น่าสังเวชจิต นี่เราใช้เมตตาคือรม็งความคิดรักตัวเองว่าจงอย่าก้าวเข้าไปหาความทุกขประเภทนั้นเลยจงใช้อสุภกรรมฐานกับกาย,ยกตานุสติกรรมฐานเข้ามาปพิจารณาแล้วก็จับมรณานุสติกรรมฐานคือความตายเข้ามาร่วมโดยช่วยคิดว่าสิ่งสุขปโลกของร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีนี้ เมื่อมันอยู่ประคองกันอยู่ตลอดการตลอดสมัยไปได้หรือเปล่าหรือว่ามันตายในตายในวันสุดท้ายก็ปลายกฏว่ามันตายถ้ามันตายจากกันจะไปสร้างความลําบากทําไมอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าหรือที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกายโนยังพิกเ,กเวมะโคสัตตานังวิสติยาซึ่งแปลเป็นใจความตามนความว่ากระทางของบุคคลผู้เดียวจัดว่าเป็นทางเอก เป็นทางนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่หมายความว่าแค่ตัวเราตัวเดียวเท่านั้นมันก็ทุกข์พระพุทธเจ้ายังแย้งขึ้มาอีกว่าไอ้ร่างกายของเราที่เราเรียกว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เราไม่ต้องการเขาแล้วก็โดยเลย,เลยไม่ต้องการเราเสียด้วยท่านบอาคำว่าเราในที่นี้คือร่างกายเราจริงๆไม่ใช่กาย กายเป็นเรียงร้านที่อาศัยโชคราวเราคืออธิศมาดังกายหรือที่เรียกกันว่าจิตเข้ามาเสียงสถิตอยู่ในกายใช้กายเป็นเครื่องเป็นที่อยู่ใช้กายเป็นแดงอาศัยจะทําอะไรจะพูดก็ใช้กายพูดจะทําใช้กายทําเราจริงๆไม่ใช่กายคือจิตที่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่ออะไรต่างๆนี่คือเรา แล้วก็มองดูร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราไหมมองเห็นไม่ยากตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตัดว่าร่างกายมันเป็นธาตุสี่เพื่อตัณหาสร้างขึ้นอาศัยธาตุน้ําธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอากาศจะธาตุวิญญาณนาาันธาคำว่าวิญญาณนธา,า,าเทรีริคขมประสาทคือความรู้สึกแล้วจิตก็ใช้ทํางานต่าง เอ่ยขึ้นมันได้มันก็สุดทรงนมไปทุกวันมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีความหิวความกระหายตลอดเวลาไม่ช้ามันก็ตายถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะตายได้ยังไงเป็นอั้นว่าปรงใจเสว่าร่างกายของเราก็สุขรกรปกมันสุดทรงทุกวันมันเป็นของไม่ดีกายนี้เราไม่ต้องการมันอีก แล้วกายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการวัตถุธาตุใดๆที่จะเป็นสมบัติต่อไปในเบื้องหน้าไม่มีสมําหรับเราคือชาติหน้าชาตินี้ต้องมีคนต้องกินต้องใช้ถ้าตายจากชาตินี้เมื่อไรก็เลิกกันถ้าคิดอย่างนี้มันก็เลยเป็นพระรหัญกันไปเลยพระรหั์เขาคิดแค่นี้ในต,ตอนนี้เรา,เาแค่ตาดการมาชันทะกันก่อน ย้อนกล่าวนะสนถึงกรรมมฉันทะตอนนี้อนาคามีก็ต้องมีปฏิฆาอีกอันหนึ่งเธอ,อตัดระงับกรรมฉันท่านได้ตัวนี้ไม่ระงับนะตัดขาดไปเลยความรู้สึกในเพศไม่มีเจอะหน้าคนที่เราเคยรักลักษณะอย่างนี้เราเคยรักเจอะสีสันวันณะที่สวยสดงดงามที่เราเคยชอบ ฟังเสียงที่เราเคยหลงดมกลิ่นที่เราเคยปรารถนาแต่รสที่เราต้องการมาอร่อยเหยอะเกินสัมผัสระหว่างเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิตมีความรู้สึกยว่ารูปกกดีรูปสวยมันโกหกเดี๋ยวก็พังเสียงเพราะมันโกหกไอเสียงเพราะๆเะนี่ยไม่แน่หรอก วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวานชื่นใจปรมโ์มใจพูดจาดีสละสลวยช่วยให้มีความสุขแต่นี่ไม่ดีไปเดี๋ยวก็กด่าส่งจะไปสนใจอะไรกับเสียงให้กลิ่งก็ไม่กันกระทบจมูกแล้วก็หายไปเย่ารสนี้สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นมีความรู้สึกทั้งคนลิ้นก็หายไป การสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกันทุกสิ่งทั้งห้าเรกกยไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัวเราได้มาทั้งหมดเราก็แก่ไปทุกวันมันไม่ได้ห้ามความแก่แล้วได้มันมาทั้งหมดเราก็มีการป่วยไข้มีความทุกข์มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ช่วยเราหายเหนื่อยแล้วได้มันมาแล้วเราก็ตายไปคบมันทําไมเลิก พูดกันอย่างย่อๆต่อน,นี่ไปก็ว่าดถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ความจริงท่านที่ทรงพรหมีหารสร่เป็นพระนาคามีง่ายผมอยากจะบอกว่าบคุคคลใดมีความชํานาญในพรหมิหารสร่ผมไม่อยากจะบอกว่าท่านใดได้เป็นเป็นพระโสดาบันเมื่อน,นันเป็นิรีทาคารมีมน,นีผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดแบบบุคคลใดถ้าทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติคนนั้นควรจะเริ่มต้นเป็นพระอริยเจ้าโดยพระอนาคามีเห็นไหมพรหมวิหารสีนี่คุณประเสริฐมากตอนนี้เรามาพูดถึงปฏิฆะคือการที่ไม่ชอบใจอารมณ์ที่มันไม่ชอบใจที่ไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็มานั่งคิด ว่าทำไมที่เราถึงไม่ต้องต้องไม่ชอบใจวาจาที่เขากล่าวจริยาที่เขาแสดงออกมันมีเหตุมีผลอะไรแล้วมันดีไหมการแสดงความไม่ชอบใจนี่มันดีหรือมันชั่วถ้าไม่ชอบใจเล็กมันก็บ้าเล็กไม่ชอบใจใหญ่มันก็บ้าใหญ่ คือว่าไม่ชอบใจเล็กจิตมันโกรธอารมณ์ขุนหน้ามันจักนิวผิวไม่สวยอาการที่สแสดงออกก็ไม่งามนี่เริ่มบ้าเล็กถ้าไม่ชอบใจใหญ่มันทนไม่ไหวปากด่ามือตีนี่เป็นมันว่าบ้าใหญ่เพราไม่ชอบใจใหญ่แล้วอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ นั่งนึกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ความสุขทุกตรงไหนล่ะถ้าโกรธเขาขึ้นมาแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดไ่เสมอว่าเมื่อ,อาาไรกูจะฆ่ามื่อให้ได้เนะาะเมื่อไรเราจะทำร้ายมาใให้ได้เมื่อไรจะแกล้งทำมันชิพหายใชใไห้ได้ นั่งคิดนอนคิดคิดมาทลายอารมณ์ฟุ้งซ่านใจก็ไม่เป็นสุขมีแต่ความวร้อนนอนก็เลยไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับมันก็กินไม่ได้แล้วใครตายก่อนคนที่ถูกโกรธตายก่อนหรือว่าคนที่โกรธตายก่อนถ้าบังเอิญคนที่ก็ถูกโกรธเขายังไม่รู้เขานอนหลับสบายกินได้นอนหลับจิตเป็นสุข เราก็มีแต่รมกระสับกระส่ายหาความสบายไม่ได้มีแต่ความราร้อนเมื่อน,นอนไม่ได้กินไม่หลับไอขอโทษนอนไม่หลับกินไม่ได้กำลังกายมันก็สุดโสมภายพ้อมลงไปทุกวันเรื่สายก็เริ่มงเมีอการเสื่อมจิตมีกำลังใช้มากเกินไปประสาททนไม่ไหวในที่สุดก็โสมโสมแล้วก็ตายมีประโยชน์ไหม ถ้าสมมติว่าเราแยกค่าเขาได้เนี่เราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คนที่เราให้ทำให้เราไม่ชอบใจค่ามันเสเลยไม่เอาไว้จะพอน่าคืนอ,อยู่ร่วมโลกกันไม่มีความสุขถ้าเราค่าได้โดยสะดวกเขาไม่ต่อสู้ก็ลองนึกถอยหลังมาว่ามันจะสุขแล้วมันจะทุกข์เพราะคนในโลกนี่ไม่มีแต่เขากับเราสองคน มันมีคนอื่นอยู่ด้วยถ้าราปฆ่าเขาตายญาติพี่น้องของเขาเพื่อนที่รักของเขาก็จะสร้างความแค้งเคืองให้เกิดขึ้นกับเราตอนนี้เราก็ต้องคอยหลบคอยระวังเกรงว่าเขาจะมาแก้มือหรือมิฉะนั้นคนที่รับอาสาแก้มือที่มีความสําคัญก็คือเจ้าหน้าที่ตํารวจจะต้องจับราไปขังหาว่าเป็นอาตยากรหมดอิสรภาพ หมดความสุขแน่ต่อไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายตุลาการคือสายก็ตัดสินเข้าคุกเข้าตารางหรือถูกประหารชีวิตเนี่ยการที่เราโกรธแต่ทําได้ตามความประสงค์ของเรามันก็เป็นความทุกข์เราจะนั่งโกรธทําอะไรกันละ่ะก็คนที่เขาสร้างเขาทําไม่ดีด้วยทางกาย พูดไม่ดีเพราะทางวาจาก็าคนพวกนั้นมันคนบ้าเราก็นั่งคิดว่าไอ้พวกคนบ้านเนี่ยจะไปถือมันไหมโบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาขาบ้าอะไรบ้าอำนาจวาสนาอย่าจะเป็นคนเก่งบ้าความอิจฉาเนื้อสียาคนอื่นอยากจะดีแต่คนเดียว อ่รมณความว่าบ้าทำลายความสุขคือทำลายความเป็นมิตรคนประเภทนี้ปัญญาไม่มีจะคิดมีดอารมณ์บ้าเข้าครองใจไอคนบ้าประเภทนี้มันไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัยทําไมเราจะต้องบ้าตามตอนนี้ต้องหันมาเมตตาตัวเราเองก่อนโอ้โหน คนนี้ช่างโง่เหลือเกินเขาไม่น่าจะทำลายความเป็นมิตรของเราถ้าเขาเป็นมิตรกับเราเขายังมีความสุขเขาจะไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องทุกข์เพราะเราไม่ได้เป็นศัตรูการที่เขาประกาศเป็นศัตรูกับเรานี่เขาตัดความสุขกับคนไปพวกหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเราเพราะพวกของเราอีกหลายคนที่ต้องเกลียดเขาเป็นศัตรูกับเขา ถ้าเราไปโกรธกับเขาด้วยมันจะช่วยมีความสุขไหมมันก็ไม่มีความสุขอาการที่เขาแสดงออกด้วยความไม่พอใจมันสร้างให้เราแกเร็วลงไปไหมถ้าเราอ้วนอยู่มันทําให้ผอมหรือเปล่าเราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทําให้เราป่วยหรือเปล่าถ้าเราไม่รับทุกอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาถึงเรา เรานอนเป็นสุขก็อยากจะด่าบ้าไปคนเดียวก็ด,าด่ดาไปคนเดียวมันบ้ายิ่งนินทาว่าไราเขามากเท่าไรชาวบ,บ้านเขาคนเลยเขาเกลียดมากเท่านั้นเราก็เฉยเสียต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจา้าใครว่าอะไรท่านก็เฉยตัวเฉยตัวนี้สนแสดงว่าพรหมีหารสี่ตัวสุดท้ายเรานำมาใช้ เรานึกเมตตาว่าคนนี้ไม่ควรจะสร้างศัตรูสงสารคิดว่าถ้าเขามีเป็นมิตรเราก็ยังมีความสุขนี่เขาต้องมีความทุกข์เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราใช้ข้อท้ายอุบเบกขาเข้ามาระง,งับกับอารมณ์ของใจว่าใครเขาจะบ้ายังไงก็ช่างเขาเราจะไม่ดีเราจะไม่ชั่วเพราะคนรักน่าสงเกียด เราจะดีหรือจะชั่วจะมีความสุขหรือความทุกข์ที่อาศัยความสงบของจิตคือไม่รับทั้งชั่วไม่รับทั้งดีคือว่าไม่รับทั้งคำสรรเสริญและนินทาเป็นสำคัญเราจะขอยึดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตราคือเวขาความวางเฉยทำใจให้เป็นสุขนึกสนุกโอ๋หนอโลกนี้ยังมีคนบ้าอยู่มาก ถ้าหากว่าเราบ้าตามเขามอไรตายเราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ถ้ากําลังใจของเราเป็นสุขไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาช่างเขาเขาอยากจะตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสตเทานนเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ต่อไปข้างหน้ามันเป็นเรื่องของเขาเราขอเอาความสุขเพื่อยอมจิตสงบไม่ยอมรับนับถือคนวาจาของคนชั่วประเภทนั้น คิดตามแบบพระองค์สมเด็จพระพุทธกวนที่ต่อกับกรามพรามหาด่าพระพุทธเจ้าหาวุฒิเจ้าแพ้พระไม่ตอบพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าฉันคิดว่าคนที่ด่าฉันแล้วฉันด่าตอบฉันคิดว่าฉันเรวกว่าคนที่เขาด่าฉันนี่เป็นอันว่าคนที่ด่าเราว่าเราทําให้เราไม่ชอบใจเขาเร็วเราจงอย่าเลวมากกว่าเขา ถ้าเราไม่ยอมรับเสียเพียงใดเขาก็เลวแตู่้เดียวเป็นนั้นว่าถ้าจิตใจเขาบรนดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้อย่างนี้ความเป็นพระอนาคามีก็เกิดขึ้นกับท่านจะรู้ได้ต่อเมื่อบุคคลใดด่ดาจิตเรามีความสุขไม่สะทกสะท้านในคำดา่าเมื่อเขายังด่ามากออกท่ามากเลยคิดว่าโอ้ยนี่มันบ้ามากอย่างนี้ เราไม่เอาด้วยไม่ยอมบ้าแล้วอย่างนี้ชี่ว่าท่านปฏิบัติตามกระแสวัสดธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตป้าอาศัยพรหมวิหารสี่เป็นพระน,นาคามีได้สบายอารบรรดาท่านพุทธบริษัททน้ายเวลาการที่จะสแสดงกันพูดกันก็หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับต่อน,นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัยา,ายาใสจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี